โอเคครับ กลับมาพบกับเราแล้วสามคนเช่นเดิมครับกับรายการ Quantum Wealth ก้าวกระโดดสู่ความมั่งคั่ง กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยนะคะวันนี้ก็จะมีหัวข้อที่แบบเป็นประโยชน์กับนักลงทุนหลายคนเลยวันนี้เอชมีเรื่องอะไรจะมานำเสนอนะคะ
สวัสดีครับ เอส ครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้หัวข้อชื่อเรื่องว่าเทคนิคลับประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน ด้วยการติดตาม portfolio ครับ เกริ่นก่อนว่าที่มาจริงๆเนี่ยคือผมมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าคนหนึ่งแล้วกัน แล้วเขาเทรดแบบ ขาดทุนมาตลอดมาเป็นระยะเวลาแบบสามปีห้าปีแล้วเขาก็ รู้สึกท้อแท้เลย แล้วก็แบบไม่ไม่อยากเทรดละเออเหมือนก็ปล่อยปล่อยปล่อยจอยทิ้งพอร์ตไปเลย ขาดทุนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยได้มีโอกาสคุยกันและปรึกษากันว่าเอ๊ะ แล้วมันจะต้องทำยังไงแล้วมันมีวิธีการอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยมีไอเดียก็คือ การ ติดตาม portfolio หรือว่าการทำ tracking portfolio ครับมาเป็นออกมาเป็นรายสัปดาห์ แล้วก็ทำสรุป สรุปออกมาเป็นรายเดือน แล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราถือหุ้นอะไรบ้าง แล้วก็ถือเงินสดถือหุ้นเท่าไหร่ เพื่อเราเราดูเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่ามูลค่าพอร์ตของการลงทุนของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยณวันนี้มันเท่าไหร่ สัปดาห์นี้เท่าไหร่ทุกสัปดาห์หน้าเท่าไหร่และสิ้นเดือนมันเท่าไหร่ เพื่อจะดูว่า performance จริงๆของเราเนี่ยมันดีหรือแย่ขนาดไหนครับ ก็จะจะมาลองดูกันว่า มีวิธีการทำอะไรยังไงประมาณไหนครับ
โอเคอ่ะ
อันนี้ถามนิดนึงค่ะว่าวิธีการนี้แบบทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะยาวหรือว่าเป็นเทรด
จริงจริงๆสำหรับผมถือว่าควรทำทุกวันก็เลยจริงๆก็ถือว่าจะดีมากครับสำหรับทุกคน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเงินของเรานะเวลาเนี้ยมูลค่าของพอร์ตของเรานะเวลาเนี้ยมันมีเท่าไหร่ เหมือนคล้ายๆกับเราดูเอ่อเงินในบัญชี วันนี้เรามีเงินหนึ่งล้าน
ค่ะ
พรุ่งนี้เรามีเงินหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น สัปดาห์หน้าเรามีเงินเหลือ เก้าแสนเก้าไอ้สามหมื่นที่หายไปเนี่ยเราใช้จ่ายไปเพราะอะไร
เท่าไหร่
หรือเราอาจจะมีหนึ่งล้านสองแสนเราอาจจะได้กำไรจากหุ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันเป็นวินัยอย่างหนึ่งของของนักลงทุนที่ควรจะทำเลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมเรียกว่าเป็น weekly perform weekly performance dashboard คือผมเอาข้อมูลทุกอย่างครับ มาทำลงตัว Excel ก็จะมีข้อมูล ด้านซ้ายครับเป็นข้อมูล weekly ก็คือสรุปเป็นรายสัปดาห์ว่ามูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยจริงๆแล้ว ณทุกวันศุกร์เนี่ยวันที่สี่ตุลาสิบเอ็ดตุลาสิบแปดตุลายี่สิบห้าตุลามีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็เอามาพอตออกมาเป็นกราฟ เช่นมีเงินอยู่ประมาณสองล้านแปดหมื่น สองล้าน เจ็ดหมื่น สองล้านหกหมื่นแล้วณวันสุดท้ายคือยี่สิบห้าตุลาเนี่ยมีอยู่สองล้าน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสองครับส่วนด้านมุมด้านซ้ายล่างเนี่ยก็คือ เราจะรู้ว่า เราถือเราถือ หุ้นไทยเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วถือเงินสดเท่าไหร่เช่นเรามี มูลค่าพอร์ตของเราคือ สองล้านห้า เราถือเป็นหุ้นไทยเนี่ย ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับถือเงินสด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จะถือเป็นตัวหุ้นอยู่ประมาณสองล้านหนึ่งแสนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วส่วนมุมขวาล่างเนี่ย ก็จะเป็นหุ้นที่เราถืออยู่บ้างว่าเอ๊ะจริงๆเราอ่ะ ถือหุ้น สัดส่วนเท่าไหร่เช่นในกราฟเนี่ยจะเป็นตัวสวัสด์ถืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว พี เอส แอล ถืออยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว โอ อาร์ ถืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะ ทำสรุปแบบนี้เพื่ออะไรมันดียังไงเราจะรู้ว่าทุกสัปดาห์เนี่ย พอร์ตมูลค่าเราเท่าไหร่เรามีเงินสดถือเท่าไหร่เราถือหุ้นอะไรบ้างเวลากำไรเราจะรู้ว่ากำไรมันมันมาจากตัวไหนเวลาขาย แล้วก็เวลาขาดทุนเราขาดทุนเพราะอะไรอีกหน่อยอนาคตก็จะมีการเขาคงจะต่อยอดนะครับว่าเอ๊ะเราขายทำบันทึกการเทรด อะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้มันก็เป็น จุดเริ่มต้นว่าเอ๊ะ เรา tracking performance เป็นรายสัปดาห์นะครับแล้วก็เราก็จะสามารถทำ tracking performance เป็นรายเดือนได้เช่นกันครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างก็คือเพิ่งลองเริ่มทำอย่างเดือนกันยามาเดือนตุลาอย่างเงี้ยครับ พอร์ต performance เนี่ยโตไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็คือโตมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากเดือนตุลาเนี่ยจะโตไปพฤศจิมันยังไม่ไม่เกิดขึ้นครับมันจะเป็นเท่าไหร่และ อาจจะมีอีกเส้นหนึ่งครับเขาเรียกว่าเส้นเป็นสะสม ของพอร์ต performance เป็นรายปีเลยคือตั้งแต่ต้นปีมาถึง อ่าสิ้นปีเลย เพื่อให้นักลงทุนของแต่ละคนนะครับรู้ว่า ผลตอบแทนของเราเนี่ยปีนี้มันมันโตมันโตเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเป็นเป็นการเตือนใจตัวเองครับ
ค่ะ
ครับเป็นการต่อยอดครับ ประมาณนี้ครับ มี
อืม
คำแนะนำหรือคำปรึกษา อะไรเสนอไหมครับ
แบบเมื่อกี้เอสแนะนำว่าโอเคการที่เราแบบ record ข้อมูลแบบนี้มันทำให้เรารู้ว่าแบบณตอนนี้เรา มีอะไรอยู่เท่าไหร่แล้วก็เราแบบ ได้กำไรขาดทุนจาก การ ถือหุ้นตัวไหนใช่ไหมคะ
ครับ
อันเนี้ยแบบว่าเราสามารถทำเองได้โดยการใช้โปรแกรมอะไรคะหรือว่าแบบ เอ่อมัน คีย์ข้อมูลลงไปที่ไหนแบบน่าจะแบบง่ายๆในการเก็บข้อมูลของเรา
จริงๆสำหรับผมเราสามารถคีย์ลงเอ่อ Excel ได้เลยครับก็คืออย่างตัวกราฟอันซ้ายสุดด้านบนนะครับเราสามารถ
อืม
เช่นคีย์เป็นวันที่สี่ตุลาคมอ่าเป็นช่องวันที่นะครับอ่าช่องที่สองเนี่ยเราก็เป็นตัว asset value ก็คือช่องเอ่อตัวมูลค่าพอร์ตณณวันนั้น
ปัจจุบัน
แล้วบรรทัดลงมาเราเราก็วันที่สิบเอ็ดตุลาครับเราก็คีย์ลงมาว่ามูลค่าพอร์ตณวันนั้นเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็กดสร้างกราฟได้เลยครับใน
ค่ะ อืม
Excel เราก็สามารถทำได้ง่ายๆใช่แต่อันนี้ผมเอามาจัดเพื่อให้มันแบบดูดูง่ายขึ้น
อืม ดูง่ายค่ะ
ใช่แต่จริงๆเพื่อนๆอาจจะทำเป็นรายวันทุกๆวันเลยก็ได้นะครับเพื่อให้เรารู้ว่าช่องที่หนึ่งวันที่เท่าไหร่มูลค่าพอร์ตเป็นเท่าไหร่แล้วอาจจะมีคอลัมน์ที่สามโน้ตเอาไว้ว่าเราซื้อหรือขายตัวอะไรแล้วก็อาจจะมีเหตุผลว่าเพราะอะไรอันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นเช่นวันนี้เราซื้อตัวสวัสด์ด้วยเหตุผลอะไรแล้วสัปดาห์หน้าวันที่สิบเอ็ดตุลาสมมติครับเราขายสวัสด์เพราะอะไรแล้วขาดทุนหรือกำไรเพราะอะไรอันนี้มันจะทำให้เรามีการเทรดที่ดีขึ้นในอนาคต
อืม
ครับผมใช่ครับแล้วส่วนตัวสัดส่วนหุ้นกับตัวเงินสดจริงๆเราสามารถดูในผ่านทางสตรีมมิ่งได้อ่าสตรีมมิ่งที่เราเทรดกันอยู่แล้วแอปนะครับแต่อันนี้ผมก็เอามากรอกเอ๊ะจริงๆเรามีสัดส่วนหุ้นเท่านี้นะเงินสดเท่านี้ส่วนตัวหุ้นที่เราถือตัวสตรีมมิ่งก็มีเช่นกันแต่เนี้ยผมเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันและสรุปมาเป็นหน้าเดียวเพื่อให้ผมว่า
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเปิดสตรีมมิ่งไม่ต้องมานั่งเปิด Excel แล้วผมก็จะทำมาพวกนี้พยายามทำทุกสัปดาห์เนี่ยก็เก็บลงเป็นอัลบั้มเพื่อติดตามผลการดำเนินงานสุดท้ายทุกอย่างผมคิดว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เรามีผลลัพธ์ของการเทรดที่ดีขึ้นครับประมาณนั้นครับ
อืม แล้วเป็นไงสำหรับน้องอุ้ยมีดูยากไปไหมหรือเฮ้ยอยากจะติดตามอะไรเพิ่มเติมเผื่อให้เอสไปทำมา
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม คือถ้าถ้าที่ดูก็แบบว่าก็เข้าใจนะคะแบบเพราะว่ามันเป็นกราฟแบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบว่าเพิ่มเติมเหรอคะตอนนี้ก็อาจจะ
ได้ครับ
แล้วพี่เดียคะพี่เดียคิดว่าแบบมีการแบบปรับอะไรตรงไหนไหมคะ
ก็จริงๆแล้วการทำ performance เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ การทำติดตามพอร์ต tracking อะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี นักลงทุนหลายๆคนไม่ค่อยทำกันด้วย การทำแบบเนี้ยจะทำให้เรารู้จักตัวเองว่าเฮ้ยเราเทรดหุ้นแล้วเป็นยังไง
อืม
ตัวไหนเราเข้าไปเพราะอะไร ประมาณเนี้ยครับ จะได้แบบต่อไปจะรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้น
ก็เพื่อนๆถ้ามีไอเดีย ว่าเอ๊ะอยาก
จะเก็บข้อมูลไว้
เพิ่มหรือปรับข้อมูลอะไรตรงไหนลองคอมเมนต์มาบอกครับเผื่อผมจะลองไปออกแบบ
อืม
ดูครับ แล้วเผื่อแบบเพื่อนๆอยากลองทำเอง Excel จริงๆสามารถทำได้เลย
อือฮึ
ใช่ครับ มันแล้วก็มันจะเป็นวินัยสำหรับตัวเราเองเพราะมันคือพอร์ตการลงทุนของเราเองครับ ผมคิดว่าอันนี้มันจะเป็นอีก
อืม
อีกทาง อ่าเรียกว่าเป็นทางที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จในโลกของการลงทุนได้ได้เร็วขึ้นครับ สำหรับผมใช่ประมาณนี้ครับ
โอเค อ่ะ งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้
ก็เดี๋ยวทิ้งทิ้งท้ายด้วยคำคมสั้นๆแล้วกันนะครับจาก
ค่ะ
ครับ
นายแพทย์ธนัทสิริวรางกูลนี่เขาเป็นเจ้าของเพจชื่อคลินิกกองทุนครับ
อืม
กล่าวไว้ว่าการลงทุนนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการวางแผนการเงินเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือการวางแผนทั้งชีวิตครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ เริ่มวางแผนการเงินแล้วก็วางแผนชีวิตณวันนี้ได้เลยครับ
อืม อ่า โอเคครับ อ่ะ งั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ